สวัสดีค่ะ พบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมราฟาร์มอีกเช่นเคยนะคะ และทุกครั้งที่มาเราก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชม เพื่อเป็นความรู้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าหอยเชอรี่สีทองกัน ก็คือหอยเชอรี่สีทองตัวเนี้ย ก็คือความเป็นมาเขาเป็นยังไง แล้วก็รสชาติของเขามีความอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ก่อนที่เราจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าหอยเชอรี่สีทองนะคะ เราก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆก่อนค่ะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราทำเกี่ยวกับร้านขายอาหารตามสั่ง ในช่วงที่ยุคเศรษฐกิจเป็นพิษ แล้วก็ช่วงที่โควิดกำลังมาแรงเลยนะคะ ทำให้ร้านค้าเงียบแล้วก็ซบเซามาก เราก็เลยต้องมองหาอาชีพเสริมใหม่ ที่ว่าจะมาสร้างรายได้แล้วก็เพื่อความอยู่รอดของเรา เราก็เลยค้นหาไปตามช่อง YouTube และแล้วเราก็ได้มาเจอคลิปวิดีโอคลิปนึงที่เขาทำรายการเกี่ยวกับ พวกท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องที่ว่าเขาไปตามหาของอร่อยกินกันนะคะ เราก็เลยหยุดดู มันเป็นคลิปวิดีโอที่ว่าเขาถ่ายทำเกี่ยวกับ อาหารการกินนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอที่เราเข้าไปเจอก็คือ มีคนกำลังยืนต่อแถวรอซื้อของกันยาวเหยียดเลย อะไรนั่น เราก็แปลกใจนะว่าเออทำไมมีคนยืนซื้อของเยอะแยะเป็นอาหารอะไรกันแน่ มองไปมองมามันก็คือเชอรี่สีทอง ชนิดแบบลวกแล้วก็นึ่งใช้ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองเขาทำได้น่ากินมาก แล้วก็นี่คือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรา ได้มาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแล้วก็ทำฟาร์มขึ้นมานะคะ หอยเชอรี่สีทองที่เราจะพามาทำความรู้จักนี้ก็คือไม่ใช่หอยเชอรี่ กลางท้องทุ่งนาทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวนี้เลยนี่ค่ะ จะเป็นหอยเชอรี่สีทองพันธุ์ใหม่ หรือหอยโข่งเหลือง แล้วก็เขาจะมีฉายาของเขาเลยว่าเป็นหอยเป๋าฮื้อน้ำจืดนะคะ ส่วนเรื่องรสชาตินี่บอกเลยว่า รสชาติเขาจะนุ่มหวาน แล้วก็เนื้อเขาจะเด้งออกแนวกรุบๆกรอบๆรสชาติเขาจะอร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวค่ะ เขาจะกินคล้ายๆกับปลาหมึกเลย ถ้าลวกแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด จะอร่อยมากเคี้ยวไปนี่ฟินเลยนะคะเนี่ย ถ้าสนใจเราจะพามาชิมกันเลยค่ะ ตามมาชิมกันทางด้านนี้ได้เลยนะคะ มาเลยค่ะค่ะแล้วเราจะพามาชิมหอยเชอรี่สีทองกัน ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเนื้อเขาจะนุ่มหวานอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ใช้ไม้จิ้มออกมาอย่างนี้ นะคะ เนื้อเขาจะเป็นสีเหลืองทองเลยค่ะ สีเหลืองสวยมาก นี่ค่ะ ให้ดูเลย แล้วเราก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เนื้อเขาจะมีความหวานกรอบ แล้วก็มีความนุ่มอยู่ในตัวนะคะ เนื้อจะเด้ง กรุบกรุบกรอบกรอบ แบบได้ยินเสียงเคี้ยวเลยอะ แล้วมีกลิ่นคาวอร่อยมาก ตัวเดียวไม่พอค่ะ ต้องตัวต่อไป ใช้ไม้จิ้มอย่างนี้เลย ยิ่งทานยิ่งฟิน ยิ่งกินก็ยิ่งฟิน อร่อยมาก แซ่บมาก เอาแล้วก็ได้ชิมกันไปแล้ว รสชาติดีมากยอดเยี่ยม อร่อยมาก สำหรับคลิปวิดีโอที่เราพามาทำความรู้จักหอยเชอรี่สีทอง ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกับเทคนิคการดูแลการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองกันต่อไปในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ